วันนี้เราจะพามาดูเจ้านิสสันซิลฟี่นะครับ นิสสันซิลฟี่ปี สองพันสิบห้า สีขาวมุก สวยๆ คันนี้นะครับ สวยเดิมนะฮะ รับประกันไม่เคยมีรถคว่ำชนหนักน้ำท่วมนะครับ แม็กเดิมนะครับ แม็กเดิมนะฮะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับ มีปุ่มกดเปิดนะครับ กุญแจเป็น keyless นะครับ เปิดล็อกกับล็อกได้นะครับ โดยไม่ต้องเอากุญแจออกมาเลยนะฮะ นี่นะครับ ภายนอกนะฮะ สวยๆเดิมๆนะครับ สวยๆเดิมๆนะฮะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูส่วนอื่นกันต่อนะครับ ให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับ สวยเดิมจัดๆแบบนี้เลยนะฮะ พามาดูห้องเครื่องนะครับ สตาร์ทรถอยู่นะฮะ ได้เลยนะครับ ตัวรถแก้มซ้ายนะครับ ข้างหน้านะฮะคานหน้าทุกอย่างเดิมนะครับคานหน้าทุกอย่างเดิมนะครับ แก้มขวาเดิมนะครับ ไหลขึ้นมานะฮะมีรอยถอดน็อตฝากระโปรงนะครับ เก็บสีฝากระโปรงชิ้นหนึ่งนะฮะตรงๆนะครับ ชัดๆนะฮะเก็บสีฝากระโปรงมาชิ้นหนึ่งนะครับ อย่างอื่นเดิมหมดนะครับ เครื่องเดิมนะฮะไม่มีเยิ้มนะครับ เกียร์ทุกอย่างเดิมนะครับ ไม่มีเยิ้มนะฮะ ก่อนออกเปลี่ยนของเหลวให้ทั้งคันนะครับ น้ำมันเครื่องอะไรเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ ห้องเครื่องสวยจัดแบบนี้เลยนะครับ เรามาดูภายในของนิสสันซิลฟี่คันนี้กันนะครับ เริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยนะฮะกระจกไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อกนะฮะ เป็นนวมนะครับ พักแขนเป็นนวมนะฮะ กระจกปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้านะฮะ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ เลขไมล์แค่ หกหมื่นสามพัน กว่ากิโลนะฮะ วิทยุ ซี ดี เดิมๆออกห้างนะครับ แอร์ออโต้นะฮะ ปรับได้สองฝั่งนะครับ คอนโซลกลางลายไม้เกียร์ออโต้นะฮะ เบาะหนังเดิมๆนะครับ พักแขนลายไม้นะฮะ ด้านข้างนี้เป็นลายไม้หมดนะครับเรามาดูเบาะหลังกันต่อนะฮะ เบาะหลังนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สีครีมเดิมๆนะครับ สวยๆนะฮะ ไม่มีแตกนะครับ ไม่มีขาดนะฮะ มีแอร์หลังด้วยนะครับ มีแอร์หลังด้วยนะฮะ ภายในสวยเดิมนะครับ ภายในสวยเดิมนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายนะครับ เรามาดูกันที่ฝาท้ายกันต่อนะครับ ข้างในนะครับกว้างมากนะฮะเก็บของได้เยอะนะครับ กว้างมากเก็บของได้เยอะนะครับยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงเดิมๆออกห้างนะครับที่ไม่เคยออกมาใช้เลยนะครับ ดูจากท้ายได้เลยนะครับ ท้ายเดิมๆนะฮะ ท้ายเดิมๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ สวยจัดนะฮะ สำหรับรถนิสสันซิลฟี่ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับ ราคาขายอยู่แค่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายออกรถศูนย์บาทนะฮะ ค่าจัดค่าโอนประกันภัยทุกอย่างฟรีหมดผ่อนเดือนละ หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะฮะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ลองเข้ามาทดลองขับได้ที่เต็นท์รถยนต์ MIDCAR CENTER ตรงข้ามไทยวัสดุนะครับ ถนนบายพาสเลี่ยงเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม มาทดลองมาดูรถได้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สนใจรถอะไรหารถอะไรสามารถทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูทีละคันนะฮะ ขอบคุณนะครับ